ลำปางกันบ้างค่ะกฟผ.แม่เมาะได้มีการส่งมอบคืนพื้นที่ซากดึกดำบรรพ์ฟอสซิลหอยขมอายุ 13 ล้านปี เนื้อที่ 52 ไร่ให้แก่กรมป่าไม้ เพื่ออนุรักษ์และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิชาการ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเหมืองแม่เมาะจังหวัดลำปาง ลงนามส่งมอบพื้นที่ป่าไม้บางส่วน เฉพาะเขตบริเวณพื้นที่ที่เป็นแหล่งซากดึกดำบรรพ์ฟอสซิลหอยขมอายุกว่า 13 ล้านปี ส่งมอบให้กรมป่าไม้ไว้เป็นเขตโบราณสถาน อนุรักษ์และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิชาการ โดยมีนายประจวบดอนคำมูล ผู้ช่วยผู้ว่าการเหมืองแม่เมาะ เป็นผู้ลงนามส่งคืนพื้นที่ให้กับนายชูเกียรติพงศิริวัลผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 ลำปาง ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวมีเนื้อที่ประมาณ 52 ไร่ นอกจากนั้นยังพบซากดึกดำบรรพ์หอยขมน้ำจืดที่พบและหาเจอได้ยาก ซึ่งหอยสายพันธุ์นี้นะคะก็เริ่มปรากฏในสายวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคจูราสสิก หรือเมื่อประมาณ 200 ถึง 145 ล้านปีก่อนค่ะ
สำหรับบริเวณสุสานซากดึกดำบรรพ์ฟอสซิลหอยขมนะครับตรวจสอบพบว่ามีความหนาของชั้นเปลือกหอยเป็นบริเวณกว้างมีความหนาตั้งแต่ 3-12 เมตรชั้นเปลือกหอยส่วนใหญ่ก็มีสีเทาแดงดำและน้ำตาลมีความหนาตั้งแต่ 30-70 เซนติเมตรและมีชั้นเปลือกหอยแตกหักสีขาวแดงและดำความหนาไม่เกิน 15 เซนติเมตรจากการศึกษารายละเอียดก็พบข้อมูลที่บ่งชี้ได้นะครับว่าจะมีความสำคัญถึงระดับโลกจึงเห็นสมควรให้มีการกันพื้นที่ออกจากพื้นที่ประทานบัตรเพื่อทำการอนุรักษ์และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิชาการต่อไปครับ ถือว่าเป็นการค้นพบที่สำคัญนะครับแล้วก็
ค่ะก็ ใช่เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเลย